สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งในวิชาสุขศึกษานะครับ วันนี้เรามีเนื้อหาสาระที่เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะครับ ไปติดตามชมกันเลยนะครับผม ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาสาระการเรียนรู้นะครับ ที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็ให้เด็กๆนะครับ เตรียมหนังสือสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ เล่มสีฟ้าเล่มนี้นะครับ นะที่เด็กๆเห็นอยู่ในสไลด์นะครับ หรือจะดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้นะครับ ภาพเหมือนกันเลยนะครับผม วันนี้เนื้อหาสาระที่เราจะเรียนกันเนี่ยจะอยู่ในหน้าที่สิบเอ็ดนะครับผม เป็นเรื่องอะไรเราไปชมกันนะครับ สาระการเรียนรู้ของเรานะครับ ในหน่วยที่หนึ่งนะครับ เรายังอยู่ในบทเดิมนะครับ หน่วยการเรียนรู้เดิมนะครับ ก็คือเรื่องของความสำคัญของระบบนะครับ การทำงานภายในร่างกาย เรื่องแรกที่เราเรียนไปในหน่วยนี้นะครับ ก็คือเรื่องของระบบสืบพันธุ์นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะเริ่มระบบใหม่แล้วนะครับ ก็คือเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตนั่นเองนะครับ สำหรับระบบไหลเวียนโลหิตนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่เราทำแบบฝึกหัด เราเฉลยแบบฝึกหัดกันไปนะครับ ในเรื่องของระบบสืบพันธุ์เนี่ย ท้ายคลิปเนี่ยครูได้เกริ่นนำไว้ในเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิต ก็คือเรื่องขององค์ประกอบนะครับ องค์ประกอบของระบบไหลเวียนโลหิตเนี่ยก็จะมีหนึ่งนะครับ คือเรื่องของหัวใจนะครับ สองคือเรื่องของเลือดนะครับ และสามก็คือเรื่องของ เส้นเลือดหรือว่าหลอดเลือดนั่นเองนะครับผมนะวันนี้เราก็จะมาลงรายละเอียดกันนะครับ ว่าในองค์ประกอบอวัยวะต่างๆ พวกนี้มันจะทำหน้าที่อะไรกันบ้าง และรวมถึงการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตนะครับ วันนี้นะครับอ่าเราเข้าสู่เนื้อหาการเรียนเรากันเลยดีกว่านะครับ องค์ประกอบของระบบไหลเวียนเลือดนะครับ ตัวแรกที่พูดถึงไปก็คือเรื่องของหัวใจนะครับ หัวใจเนี่ยนะครับเป็นอวัยวะที่สำคัญนะครับ โดย เราเรียนมาแล้วนะครับ หัวใจเนี่ยจะมีขนาดเท่ากำปั้นมือของเรานะครับ ตำแหน่งเนี่ยจะอยู่ตรงกลางนะครับ กลางทรวงอก นะครับ โดยมีปอดทั้งสองข้างเนาะ ปอดเรามีสองข้าง หัวใจอยู่ตรงกลางนะครับนะแต่ว่าหัวใจเนี่ยจะค่อนไปทางซ้ายนะครับ ค่อนไปทางซ้าย เพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะเห็นว่าสังเกตเวลาเราไปหาหมอเนี่ย หมอจะใช้สโคปฟังเสียงหัวใจเราเนี่ย หมอจะชอบฟังมาทางหน้าอกข้างซ้ายใต้ราวนมเรานะครับ เพราะว่าหัวใจห้องล่างซ้ายเนี่ยด้านซ้ายเนาะ ด้านซ้ายข้างล่างเนี่ยนะหัวใจห้องด้านซ้ายเนี่ยจะมีขนาดใหญ่นะครับ กล้ามเนื้อหัวใจจะหนานะครับ หมอก็เลยฟังมาทางด้านนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามว่าตำแหน่งเนี่ยมันอยู่ตรงกลางนะครับ กลางหน้าอก แต่ค่อนมาทางซ้ายจะค่อนมาทางซ้าย ไม่ได้อยู่ข้างซ้ายเลยนะนะครับผมอ่ะเรามาดูกันนะครับสำหรับหัวใจเนี่ยทำหน้าที่อะไรนะครับสำหรับหัวใจเนี่ยจะทำหน้าที่ในเรื่องของการทำหน้าที่ในการสูบฉีดเลือดนะครับ หรือสูบฉีดโลหิตเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเองนะครับ ก็เรียกง่ายๆว่าถ้าเกิดเป็นระบบขนส่งน้ำเนี่ยนะครับ หัวใจเนี่ยก็คือปั๊มนั่นเองนะครับ ปั๊มน้ำดีๆนั่นเองนะครับ เราดูนะครับ หัวใจเนี่ยจะมีทั้งหมดนะครับสี่ห้องแบ่งออกเป็นสี่ห้องนั่นเองนะครับก็คือด้านบนขวาด้านบนซ้ายนะครับด้านล่างขวาด้านล่างซ้ายนะครับนะจากภาพเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตรงนี้เนาะหัวใจห้องด้านบนขวาดูนี่ นะครับ หัวใจห้องล่างซ้ายอ่าล่างขวานะครับโทษทีนะครับข้างขวาด้านล่างนะครับอยู่นี่นะครับเห็นไหมชี้มานะครับก็จะมีลิ้นหัวใจตรงนี้นะครับคอยปิดนะครับเป็นวาล์วเปิดปิด เนาะเป็นวาล์วเปิดปิดก็คือเวลาเลือดเนี่ยไหลจากห้องบนลงมาห้องล่างเนี่ยนะครับมันจะไม่ไหลย้อนกลับไปโดยมีลิ้นหัวใจเนี่ยเป็นตัวกั้นระหว่างห้องบนกับห้องห้องล่างนั่นเองนะครับเหมือนกันนะครับฝั่งซ้ายก็จะมีห้องซ้ายด้านบนนะครับแล้วก็ห้องซ้ายด้านล่าง เนาะก็จะมีลิ้นหัวใจเนี่ยนะครับคอยกั้นไว้เป็นเหมือนกับวาล์วนั่นเองนะครับผมอันนี้คือหัวใจเพราะฉะนั้นหัวใจทำหน้าที่หลักๆเลยก็คือสูบฉีดเลือดนั่นเองนะครับคอยบีบให้เลือดเนี่ยไหลออกไปนะครับไปยังส่วนต่างๆของร่างกายเรานั่นเอง นะครับ ต่อมานะครับองค์ประกอบที่สองไปดูกันนะครับ องค์ประกอบที่สองนะครับก็คือโลหิตหรือเลือดนะครับโลหิตหรือเลือดเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบในโลหิตหรือเลือดเนี่ยแบ่งเป็นสาม สาม สามอย่างนะครับอย่างที่หนึ่งเลยก็คือเป็นตัวที่สำคัญเลยก็คือเม็ดเลือดแดงนะครับ ตัวที่สองนะครับเม็ดเลือดขาว และตัวที่สามก็คือเกล็ดเลือดนั่นเองนะครับ สามอย่างนี้เป็นส่วนประกอบที่อยู่ในเลือดของเราในโลหิตของเรานะครับโดยแต่ละอย่างเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีหน้าที่เฉพาะของตัวมันเอง นะครับเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันจะทำหน้าที่อะไรกันบ้างนะครับ ตัวที่หนึ่งเรามาพูดถึงเลยก็คือเรื่องของเม็ดเลือดแดงนั่นเองนะครับเราดูนะครับโดยข้อมูลที่ให้มาเนี่ยเขาบอกว่าเม็ดเลือดแดงเนี่ยมีจำนวนมากที่สุดนะครับในจำนวนในส่วนประกอบของของเลือดเราเนี่ยจะมีเม็ดเลือดแดงมากที่สุดนะครับโดยมันจะมีเฮโมโกลบินนะครับตัวเฮโมโกลบินเนี่ยจะทำให้เลือดเนี่ยมีลักษณะเป็นสีแดงนั่นเองนะครับทำให้เลือดมีสีแดงก็คือตัวเฮโมโกลบินนะครับและที่สำคัญหน้าที่ของเม็ดเลือดแดงคือจะจะทำหน้าที่ในการรับออกซิเจนนะครับจากปอดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆนะครับและนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กลับไปที่ปอดนะครับก็คือเอาไปฟอกที่ปอดนั่นเองนะ เม็ดเลือดแดงเนี่ยทำหน้าที่ในเรื่องของการเป็นเป็นเหมือนกับรถบรรทุกนะครับเม็ดเลือดแดงเนี่ยเป็นเหมือนรถบรรทุก มันอยู่ในเลือดเราเนี่ยเป็นเหมือนรถบรรทุกมันจะคอยเอาออกซิเจนเอาอาหารเอาส่วนอะไรพวกนี้ออกซิเจนน้ำอาหารเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายโดยโดยผ่านทางเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดแดงจะเป็นตัวขนส่งครูถึงเปรียบเทียบให้เราเห็นว่าเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันเหมือนกับรถบรรทุกมันเอาออกซิเจนไปไปไหนไปไปส่วนต่างๆของร่างกายไปเลยเอาไปให้ร่างกายเราใช้นะครับ เม็ดเลือดแดงเนี่ยนะครับมันจะมีลักษณะเป็นกลมๆแบนๆเหมือนที่เราเห็นในภาพตอนนั้นนะ ภาพสไลด์ที่แล้วนะครับนะโดยเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันจะถูกสร้างมาจากไขกระดูกรู้จักไขกระดูกไหมครับเด็กๆกระดูกของเราเนี่ยนะครับตรงไขก็คือด้านในกระดูกนะครับถ้าเราสังเกตเนาะใครที่ชอบเอ่อแทะกระดูกนะไม่ใช่หมานะลูกนะหมาเนี่ยมันไม่ได้กินกระดูกนะเราสังเกตไหมถ้าใครให้หมากินกระดูกเนี่ยหมาก็จะป่วยแต่ที่หมามันแทะกระดูกเข้าไปเนี่ยเวลามันกัดกระดูกแตกปุ๊บด้านในเนี่ยมันจะเป็นเหมือนก้อนเลือดๆเป็นเม็ดๆอ่ะอันนั้นนะเขาเรียกไขกระดูกซึ่งไขกระดูกเนี่ยจะทำหน้าที่ในการผลิตเม็ดเลือดแดงขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันถูกสร้างจากไขกระดูกเนาะอันนี้เป็นความรู้ให้เรานะครับเป็นความรู้เสริมอ่ะต่อมานะครับตัวที่สอง องค์ประกอบในเลือดตัวที่สองนะครับส่วนประกอบในเลือดก็คือเม็ดเลือดขาวนะเม็ดเลือดขาวเนี่ยก็เป็นลักษณะกลมๆเหมือนกันนะครับนะแต่ว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าเม็ดเลือดแดง นะ แต่จำนวนเนี่ยมันไม่เท่าเม็ดเลือดแดงหรอกเม็ดเลือดขาวจะมีน้อยกว่านะครับแต่เม็ดเลือดขาวเนี่ยทำหน้าที่สำคัญมากเลยก็คือเม็ดเลือดขาวจะกำจัดเชื้อโรคนะครับออกจากร่างกายเราคือเป็นภูมิคุ้มกันเราเป็นภูมิต้านทานนะครับเวลาเรา จะเจ็บไข้ได้ป่วยเชื้อโรคอะไรที่มันจะเข้ามาสู่ร่างกายเราเนี่ยเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันจะกำจัดเชื้อพวกนี้นะครับออกไปนะครับเป็นจุดเป็นต้านทานนะครับเป็นเหมือนกับโล่เป็นป้อมปราการที่ เชื้อโรคจะเข้ามาสู่ร่างกายเรา ตัวนี้เม็ดเลือดขาวจะกำจัดออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเม็ดเลือดขาวทำหน้าที่สำคัญคือกำจัดเชื้อโรคแล้วก็เป็นภูมิต้านทานให้กับโลกเราให้กับร่างกายเรานะครับเม็ดเลือดขาวเนี่ยนะก็ถ้าให้เราเห็นภาพชัดเนี่ยคนที่ป่วยเป็นโรค เอดส์นะครับหรือติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยนะครับก็คือถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับพวกเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยมันเข้าสู่ร่างกายเราแล้วเนี่ยมันไปทำลายเม็ดเลือดขาว เนาะพอไปทำลายเม็ดเลือดขาวเนี่ยเราไม่มีเม็ดเลือดขาวปุ๊บ ภูมิคุ้มกันโรคไอตัวที่จะกำจัดเชื้อโรคเนี่ยมันก็ไม่มีนะครับมันก็เลยให้คนที่ป่วยเป็นโรคเอดส์เนี่ยก็คือ ติดโรคหลายๆโรคเข้ามาเพราะว่ามันไม่มีภูมิคุ้มกัน นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคเอดส์เนี่ยก็คือเม็ดเลือดขาวถูกทำลายแต่ตอนนี้โรคเอดส์เนี่ยนะครับมีมียาควบคุมเชื้อนะครับไม่ให้มันไปทำลายเม็ดเลือดขาวเราได้เนาะแต่ก็ยังรักษาไม่หายนะ เพราะฉะนั้นให้เราเห็นภาพก็คือถ้าเราไม่มีเม็ดเลือดขาวเราก็จะมีโรคมารุมเร้าหลายๆโรคเพราะว่าเราไม่มีภูมิต้านทานนั่นเองนะครับส่วนตัวที่สามนะครับส่วนประกอบในเลือดตัวที่สามคือเกล็ดเลือดนะครับเกล็ดเลือดเนี่ยจะมีหน้าที่สำคัญก็คือจะหยุดเลือดนะครับทำให้เลือดเนี่ยแข็งตัวหยุดการไหลของเลือดเมื่อเกิดบาดแผลนะครับเมื่อเกิดบาดแผลโดยมันจะรวมตัวกันเป็นก้อนแข็งๆปิดบริเวณที่ ร่างกายเนี่ยเนื้อเยื่อของเราเนี่ยเกิดรอยฉีกขาดก็คือเป็นแผลนั่นเองนะครับก็จะทำให้เลือดหยุดไหลเราสังเกตไหมว่าเวลาเราหกล้มหรือโดนมีดบาดเนี่ย นะครับตรงที่เป็นแผลเนี่ยมันจะมีสะเก็ดก้อนแข็งๆขึ้นอาจจะเป็นเหมือนผลึกเลือดนั่นแหละครับเกล็ดเลือดเนี่ยเมื่อมันมันมีแผลเนี่ยมันจะไปรวมตัวกันไปอุดนะครับไม่ให้เลือดเนี่ยไหลออกนะครับเป็นการห้ามเลือดเพราะนั้นเกล็ดเลือดก็ทำหน้าที่ในเรื่องของการห้ามเลือดนั่นเองหยุดให้เลือดไหลนั่นเองนะครับเห็นไหมครับในเลือดเนี่ยมีส่วนประกอบถึงสามอย่าง นะครับเห็นไหมเห็นไหมสองสองเรื่องนะจากหัวใจมาเลือดเนี่ยเลือดแบ่งออกเป็นสาม สามส่วนประกอบแล้วนะครับเรามาดูองค์ประกอบต่อไปนะครับ องค์ประกอบต่อมานะครับก็คือหลอดโลหิตหรือหลอดเลือดนะครับหรือที่เราจะเรียกติดปากกันก็คือเส้นเลือดนั่นเองนะครับหรือที่เราจะเรียกว่าเส้นเลือดก็ได้เนาะนะภาษาติดปากเราภาษาชาวบ้านเราก็คือเส้นเลือดเส้นเลือดเนี่ยก็จะถูกแบ่งเป็นสามชนิดเหมือนกัน นะครับแบ่งเป็นสามชนิดก็คือหนึ่งเส้นเลือดแดงอยู่ตรงนี้ ที่เราเห็นเนี่ยนะ สองเส้นเลือดดำนะครับเขาเรียกเส้นเลือดดำ แล้วก็สาม เส้นเลือดฝอยอ่านักเรียนดูตรงนี้ก่อนนะก่อนจะไปถึงตรงภาพ รายละเอียดแต่ละอย่างเนาะ สังเกตไหมนะครับเด็กๆดูนะครับเส้นเลือดเนี่ยมันจะมีเส้นเลือดที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ๆสีแดงเนี่ยก็จะมีเส้นเลือดใหญ่ๆนะครับเห็นไหม นะถ้าเราสังเกตจากหัวใจตรงนี้ อขอใช้สีเหลืองแล้วกันนะครับดูตรงหัวใจนะครับ สังเกตเนาะตรงหัวใจเนี่ยตรงนี้นะครับ เส้นเลือดที่ออกจากหัวใจเนี่ยสังเกตไหมจะเป็นเส้นเลือดใหญ่ๆเห็นไหมเป็นเส้นเลือดหลักใหญ่ๆเสร็จแล้วเส้นเลือดใหญ่ๆพวกนี้ก็จะแตกเป็นเส้นเลือดเล็กๆนั่นแหละครับเขาเรียกเส้นเลือดฝอย นะแล้วเส้นเลือดดำเหมือนกันนะครับก็จะมีเส้นที่ใหญ่ๆเหมือนกันแล้วก็เส้นเล็กๆนะครับเพราะฉะนั้นเส้นเลือดฝอยเนี่ยเส้นเลือดฝอยจะมีทั้งเส้นเลือดฝอยที่เป็นเส้นเลือดดำเส้นเลือดแดงเลยเนาะนะเส้นเลือดฝอยคือเส้นเลือดเล็กๆที่มันไปกระจายอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายนะครับอ่านี้ให้เราดูภาพตรงนี้ไว้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวพอครูอธิบายวิธีส่วนประกอบแล้วเนี่ยหน้าที่ของมันเนี่ยมันจะทำยังไงเป็นยังไงเนี่ยเราจะได้เห็นภาพเพราะฉะนั้นเส้นเลือดฝอยเนี่ยมีทั้งสีแดง ทั้งสีดำนะครับเส้นเลือดแดงเส้นเลือดดำเส้นเลือดฝอยเส้นเลือดฝอยคือเส้นเลือดเล็กๆมีทั้งแดงและดำนะครับผมอ่ะเรามาดูรายละเอียดละกันนะครับ เรามาดูตัวแรกก่อนเลยเส้นเลือดแดงนะครับเส้นเลือดแดงเนี่ยเป็นเส้นเลือดที่นำเลือดดีออกจากหัวใจห้องล่างซ้ายส่งต่อไปยังหลอดเลือดฝอยเพื่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย นะครับอ่าถ้าเราเห็นภาพแบบนี้นะเส้นเลือดแดงนะครับนำเลือดดีเลือดดีคืออะไร เลือดดีคืออะไรเลือดดีคือเลือดที่มีสีแดงเลือดดีคือเลือดที่มีออกซิเจนอยู่นะครับ นะถ้าเลือดดีอยู่ในเส้นเลือดแดงเนี่ยคือ หลอดเลือดหรือเลือดที่มีออกซิเจนอยู่นะครับร่างกายเราต้องการออกซิเจนนะครับเวลาเราเคลื่อนไหวร่างกายพลังงานเผาผลาญเนี่ย ร่างกายเราต้องการออกซิเจนเพราะฉะนั้นเส้นเลือดแดงเนี่ยมันจะนำเลือดดีเนี่ยที่มีออกซิเจนเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะไปเลยจากหัวใจไปถึงปลายนิ้วไปถึงเท้าไปถึงสมองไปไปทั่วร่างกายเลยส่งเลือดไปทั่วร่างกายเลยคือมีเลือดที่มีออกซิเจนอยู่ นะครับซึ่งเลือดที่มันไปเนี่ยมันก็จะไปถึงเส้นเลือดฝอยเส้นเลือดฝอยก็จะเป็นเลือดเล็กเส้นเลือดเล็กๆนะครับที่กระจายอยู่ทั่วร่างกายเราเพราะฉะนั้นหัวใจเนี่ยจะบีบนะครับบีบเอาเลือดแดงเนี่ยส่งไปให้ร่างกายใช้นะครับนะโดยผ่านเส้นเลือดแดงจนถึงเส้นเลือดฝอย นะครับต่อมานะครับ เส้นเลือดดำ นะเส้นเลือดดำนะครับเส้นเลือดดำเนี่ยก็จะเป็นเส้นเลือดที่มีเลือดเสียเขาบอกว่าเป็นเลือดเสียเนาะก็คือลักษณะเลือดเนี่ยจะเป็นสีเข้มนะมันจะแดงเหมือนกันแหละแต่มันไม่ได้แดงแดงเหมือนแดงเส้นเลือดดีเนาะเป็นเลือดเสียเป็นเลือดสีเข้มเป็นเลือดสีดำนะครับนะจะเป็นสีออกดำๆเข้มๆเลยนะครับนะมันจะมีอะไรอยู่เลือดเสียจะมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่นั่นเองนะครับ เส้นเลือด ดำเนี่ยนะครับจะรับเลือดเสียจากหลอดเลือดฝอยที่ส่งจากส่วนต่างๆของร่างกายกลับสู่หัวใจห้องบนขวาเพื่อที่จะส่งไปฟอกที่ปอด นั่นหมายความว่าเส้นเลือดดำก็จะมีเส้นเลือดฝอยเหมือนกันนะครับเส้นเลือดดำก็จะมีเส้นเลือดฝอยเหมือนกันนะครับมันจะรับเลือดที่ใช้แล้วนะครับเรียกง่ายๆเลยก็คือพอหัวใจเราส่งเลือดดีไปปุ๊บถึงเส้นเลือดฝอย นะครับเส้นเลือดฝอยอยู่ตามร่างกายละ ร่างกายเราใช้ปุ๊บ เลือดดำ ก็จะเอาเลือดที่ใช้แล้วมีเลือดดำเนี่ยนะครับเส้นเลือดดำเนี่ยก็จะเอาเลือดที่ใช้แล้วเนี่ยเป็นสีดำเนาะเป็นเลือดเสียเนี่ยส่งกลับเข้ามาหาหัวใจนะครับแต่เวลามันส่งเข้ามาเนี่ยมันจะรวมผ่านทางเส้นเลือดฝอยนะครับกลับมาไปเข้าเส้นเลือดดำเส้นเลือดดำก็ส่งให้หัวใจนั่นเองนะครับอันนี้คือหน้าที่ของหลอดเลือดดำหรือเส้นเลือดดำนะครับนะต่อมาตัวแปรสำคัญนะครับตัวต่อมาคือ เส้นเลือดฝอยหรือว่าหลอดเลือดฝอยหลอดเลือดฝอยเนี่ยจะมีขนาดเล็กมากนะครับเชื่อมต่อระหว่างหลอดเลือดดำกับเลือดหลอดหลอดเลือดแดงนะเส้นเลือดดำเส้นเลือดแดงเชื่อมต่อกันทำหน้าที่ลำเลียงเลือดดีเห็นไหมถ้าเป็นสีแดงเนี่ยมันจะนำเลือดดีส่งไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย นะครับถ้าเป็นเลือดดำมันก็จะส่งนะครับนะรับเลือดเสียดำเนี่ยเลือดดำเนี่ยนะหรือเลือดเสียเนี่ยจากร่างกายกลับไปสู่หัวใจนะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นเส้นเลือดฝอยเนี่ยมันจะอยู่ทั่วร่างกายเลยมันจะมีทั้งสีแดงและสีดำนะครับถ้าให้เราดูนะครับครูจะวาดภาพนะอาจจะไม่สวยมากเพราะเขาใช้เมาส์เนาะนะเอา สีอะไรดีสีอะไรดีหัวใจ หัวใจเป็นสีเหลืองก่อนแล้วกันเนาะเนาะหัวใจนะครับเป็นสีเหลืองแบบนี้ นะครับ สีแดงเนาะเป็นเลือดแดงเป็นหลอดเส้นเลือดแดง เวลาออกจากหัวใจเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเส้นเลือดที่ใหญ่ขึ้น นะครับเส้นเลือดที่ใหญ่แต่พอไปถึงอวัยวะแล้วเนี่ยส่วนปลายของ เส้นเลือดเนี่ยมันจะเป็นเส้นเลือดฝอย เนาะเป็นเส้นเลือดเล็กๆเล็กๆเล็กๆกระจายกระจายไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยนะครับเป็นเส้นเลือดเล็กๆมันก็จะไปไปแตกแขนงไปเรื่อยๆนะครับเป็นเส้นเลือดฝอยเส้นเลือดฝอยคือเส้นเลือดเล็กๆที่ครูวาดพยายามแตกให้มันเป็นเส้นเล็กๆเนาะเป็นเหมือนรากไม้แบบนี้เนาะนะครับ ตรงเนี้ยนะครับขอใช้สี เขียวละกันวงไว้ตรงเนี้ยคือส่วนที่ร่างกายเราต้องการ เลือด นะครับ ในทางกลับกันนะครับเส้นเลือดฝอยมีสีดำเหมือนกันนะครับก็จะเป็นเส้นเลือดฝอยเหมือนกันใช้เส้นเล็กๆเล็กๆแบบนี้ นะครับเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้ เมื่อร่างกายเราเนี่ยตรงที่ครูวงเนี่ยนะครับ มันใช้เลือดไปแล้วเนี่ยเลือดมันจะกลายเป็นเลือดเสียนะครับตรงเนี้ยเส้นเลือดฝอยตรงเนี้ยนะครับมันก็จะรวมนะครับเลือดเสียเนี่ยกลับมาเป็น กลับมาเป็นเลือดที่อยู่ในหลอดเลือดดำ นะครับ หลอดเลือดดำเนี่ยมันก็จะส่ง กลับไปให้หัวใจใหม่ นะครับ กลับไปให้หัวใจใหม่ ส่งไปเลยกลับมาหาหัวใจเห็นไหมครับแล้วหัวใจก็จะไปส่งให้ปอดปอดก็จะไปฟอกเลือดนะครับแล้วก็ได้ออกซิเจนมาได้เลือดดีมาเลือดดีก็จะส่งให้หัวใจใหม่หัวใจก็จะส่งไปให้ นะร่างกายเราใช้เพราะฉะนั้นเส้นเลือดเนี่ยนะครับมันจะเป็นเส้นเลือดแดง อุ้ยโทษทีครับ นะเป็นเส้นเลือดแดงนะครับส่งไปให้ร่างกายเราใช้พอร่างกายเราใช้แล้วเนี่ยนะครับนะร่างกายเราใช้เสร็จแล้วก็จะกลายเป็นเลือดเสียเลือดเสียก็จะส่งกลับมาให้หัวใจใหม่หัวใจก็จะส่งไปให้ปอดปอดก็จะส่งกลับมาหัวใจใหม่หัวใจก็ส่งไปตามเส้นเลือดใหม่เนี่ยครับคือการวนเวียนเพราะฉะนั้นเส้นเลือดเนี่ยนะครับเส้นเลือดแดงเนี่ยก็จะเป็นเส้นเลือดที่มีเลือดดีนะครับส่งไปให้ส่วนต่างๆของร่างกายเราใช้นะครับโดยส่วนต่างๆของร่างกายจะได้รับเลือดจากเส้นเลือดฝอยนะครับเส้นเลือดฝอยก็จะทำหน้าที่อีกอย่างหนึ่งก็คือรับเลือดดีแล้วก็เก็บเลือดเสียนั่นเองง่ายๆนะครับผมนะอันนี้คือลักษณะของเส้นเลือดนะครับ นะทีนี้หัวข้อต่อไปไปดูเรื่องของการทำงานของหัวใจ มาดูการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตนะครับหัวใจถูกแบ่งออกเป็นสี่ห้องนะครับเราจะเห็นนะครับให้เราดูเทคนิคอย่างนี้นะครับเวลาเราหันหน้าเข้าจอ นะครับเวลาหันหน้าเข้าจอเนี่ย นะอันนี้คือภาพการหันหน้าเข้าหากันถ้าเราจะดูหัวใจข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยเราต้องหันหน้าไปทางเดียวกับจอนะครับเพราะฉะนั้นพอเราหันหน้าไปข้างเดียวกับจอแล้วเนี่ยนะครับด้านนี้เนาะ นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านซ้ายมือตรงนี้ที่ครูวงตรงนี้เห็นไหมด้านซ้ายครูวงสีแดงให้นะ ส่วนด้านขวาครูจะวงสีน้ำเงินให้แบบนี้อ่า ให้เราสังเกตนะครับด้านขวาจะบนจะล่างจะด้านบนด้านล่างเนี่ยห้องบนห้องล่างเนี่ยด้านขวาจะเป็นเลือดเสีย นะครับเป็นเลือดเสีย ด้านซ้ายจะเป็นเลือดดีนะครับเลือดดีมีออกซิเจนเลือดเสียมีคาร์บอนไดออกไซด์เพราะนั้นการทำงานเนี่ยนะครับในระบบเนี้ยนะก็จะทำงานง่ายๆเลยก็คือ ครูขอเริ่มที่ห้องล่างซ้ายตรงนี้แล้วกัน ห้องล่างซ้ายเนี่ย จะส่งเลือดก็คือบีบเลือดไปให้ร่างกายเราใช้นั่นเองก็คือไปตามเส้นเลือดเลยไปถึงเส้นเลือดฝอยนะครับพอร่างกายเราใช้เลือดดีแล้วเนี่ยใช้ออกซิเจนไปแล้วเนี่ยในเลือดจะกลายเป็นเลือดเสียจะมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาแทนที่นะโดยกระบวนการสันดาปของร่างกายเราเนาะกระบวนการต่างๆในร่างกายนะครับพอใช้ไปแล้วเลือดกลายเป็นเลือดเสียมีคาร์บอนไดออกไซด์เป็นเลือดเสียเลือดดำนะครับร่างกายเนี่ยก็จะส่งนะครับเอาเลือดดำเนี่ยผ่านหลอดเลือดดำเนาะมาให้หัวใจห้องบนขวาตรงนี้ ห้องบนขวารับเลือดเสียจากร่างกายมาแล้วก็จะส่งไปให้ห้องล่างขวาเห็นไหมครับ นะส่งมาให้ล่างขวาแล้วล่างขวาเนี่ย นะครับตรงนี้เนี่ย นะครับห้องล่างขวาเนี่ยก็จะส่งไปให้ปอดเห็นไหมครับ อ่าส่งไปที่ปอดปอดก็จะทำหน้าที่ในการฟอกเลือดทำให้เลือดเสียกลายเป็นเลือดดีนะครับ พอเลือดเสียกลายเป็นเลือดดีแล้วเป็นมีออกซิเจนแล้วปอดก็จะส่งไปให้ห้องบนซ้าย บนซ้ายก็จะห้องส่งให้ล่างห้องล่างซ้ายล่างซ้ายก็ส่งไปให้ร่างกายเราใหม่ มันก็จะเกิดการหมุนเวียนของเลือดนะครับซึ่งมันจะไปสัมพันธ์กับเรื่องของปอดซึ่งจะเป็นเรื่องของระบบหายใจที่เราจะเรียนในหัวข้อถัดไปนะครับ เป็นไงครับสำหรับการเรียนเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตเดี๋ยวชั่วโมงหน้านะครับเราจะมาต่อในเรื่องของการดูแลรักษาระบบไหลเวียนโลหิตนะครับวันนี้ก็ฝากพวกเราไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะก็อย่าลืมนะครับอยู่ว่างๆก็สามารถหยิบหนังสือมาอ่านล่วงหน้าก่อนได้นะครับบอกแล้วเนาะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเรียนเรื่องของการดูแลนะครับวันนี้ก็ฝากพวกเราไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับผม